สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ เขารักความสามารถของนาง รักอุปนิสัยของนาง รักหน้าตาของนาง หรือแม้แต่ความดื้อรั้น เอาแต่ใจที่ซ่อนอยู่ ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่สง่างามของนาง เขาต้องการทั้งหมดที่เป็นนาง ไม่ใช่เป็นเพราะแรงกดดันของอำนาจ ที่ให้ความรู้สึกจนปัญญา และอยากประนีประนอม เขาพยายามควบคุมปฏิกิริยาทางร่างกาย แต่กลับได้ยินฮูหยินหัวเราะอย่างชั่วร้าย ก่อนลากเสียงยาว ทรงพระสรวลสิเพคะ เหตุใดไม่ทรงพระสรวลต่อเล่า ฮูหยินคิดไม่ถึงเจ้าจะใช้ความงามมาทำให้เราสับสน ฮัวเซิงเจอรู้สึกหัวเราะไม่ได้ร่ำไห้ไม่ออก จนถึงวันนี้ค่อยตระหนักได้ว่าที่แท้ความงามมากเกินไปก็กลายเป็นอาวุธได้ สุราไม่มอมคน ทว่าคนเองที่เมาไม้ทัศนียภาพไม่ลุ่มหลงคน แต่คนกลับลุ่มหลงเสียเอง ฝ่าบาทต่างหากที่ทรงดำริไม่ซื่อ จะโทษหม่อมฉันได้อย่างไรเพคะ กวนสูอี้ยิ้มสดใส ช่างสะกดสายตายิ่งนัก ฮัวเซิงเจ๋อเดิมคิดจะมองนางแวบหนึ่ง ก็รู้สึกเวียนศีรษะขึ้นมาอีกครั้งรีบถอดเสื้อคลุมก่อนโยนออกไป สั่งว่าหมิงหลันเอาไปให้เจ้านายของเจ้าสวม ลมทะเลสาบที่นี่เย็น ร่างกายจะได้รับความชื้น นั่งนานๆเกรงว่าจะหนาวเหน็บได้ กวนซูอี้จับเสื้อคลุมสีดำให้ปลิวไปตามสายลม หัวเราะเบาๆ หม่อมฉันเคยไปโม่เหอกับท่านปู่มาก่อนในเหมันตฤดู พอน้ำหยดลงมาก็กลายเป็นน้ำแข็งทันที หนาวเหน็บไปถึงไขกระดูก เขายังเจาะธารน้ำแข็งให้หม่อมฉันว่ายน้ำไปกับสองรอบทุกวัน เพื่อเสริมสร้างร่างกายของหม่อมฉันให้แข็งแรง ฉะนั้นลมทะเลสาบของที่นี่จะนับเป็นอะไรได้ หัวเสิงเจ๋อเหลือบมองนางอยู่แวบหนึ่ง สายตาหยุดที่กระดูกไหปลาร้าที่งดงามและทรวงอกอวบอิ่มของนางคู่หนึ่ง ก่อนรีบเบือนสายตาออกอีกครั้ง กล่าวเสียงแหบแห้งว่า เช่นนั้นฮูหยินก็เห็นใจเราหน่อยเถิด สวมเสื้อคลุมเถิด หากเจ้าไม่สวมให้ดี วันนี้เรามิกล้ามองเจ้าตรงๆ ทำไมเล่าเพคะ หม่อมฉันไม่งามหรือ ยิ่งเขาแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนมากเท่าไร กวนซูอี้ก็ยิ่งรู้สึกนึกสนุก เป็นเพราะเจ้างามเกินไปจนเราไม่กล้ามองดูเจ้า ฮูหยินคนปกติอาจมีเหตุผลมากกว่าความดิบเถื่อน จึงสามารถควบคุมความปรารถนาของตนเองได้ดี แต่เจ้าอย่าลืมว่าเราถูกเลี้ยงดูมาโดยฝูงหมาป่าจนเติบใหญ่ ภายในจิตใจยังเต็มไปด้วยความดิบเถื่อน หากถูกยั่วโมโหก็จะกลืนกินเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า ลงท้องทันที โดยเฉพาะเหยื่อหายากที่มีรสชาติอร่อยที่สุดในโลก เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้พูดผิด ฮั่วเซิงเจ๋อมองฮูหยินด้วยดวงตาลึกล้ำ แดงก่ำครู่หนึ่ง รอยยิ้มลำพองใจของกวนซูอี้ค่อยๆจางลง สวมเสื้อคลุมโดยไม่พูดอะไรสักคำ นางรู้ว่าคนผู้นี้หากใจแข็ง จะไม่เหลือช่องว่างให้นางต่อต้านได้ แม้จะกระทำการแบบตาต่อตาฟันต่อฟันได้ แต่ก็จำเป็นต้องรู้จักพอประมาณ หมิงหลันมิกล้าขัดคำสั่ง เดินไปข้างหน้าตัวสั่นงันงก ก่อนผูกสายคาดเอวให้คุณหนู เนื่องจากเสื้อคลุมค่อนข้างใหญ่ แม้จะพับแขนเสื้อห้าหกรอบแล้ว ก็ยังยาวอยู่เล็กน้อย ชายเสื้อก็ยาวลากพื้น เล่ากับผ้าห่มผืนหนึ่ง กวนซูอี้ไม่มีทางเลือก จึงได้แต่เอาผ้าที่เหลือวางบนตัก สูดดมเบาๆ ก็ได้กลิ่นหอมอำพันทะเลของคนผู้นี้ รุนแรงและลึกซึ้ง หัวใจของนางสั่นไหวเล็กน้อย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรหน้าจึงแดง ทำได้เพียงเขี่ยลายปักที่อยู่บนผ้าเล่น ราวกับว่าสนใจกรรมวิธีปักอย่างยิ่ง หัวเสิงเจ๋อสบายใจขึ้น เห็นฮูหยินขดอยู่ในเสื้อผ้าของตนเอง คล้ายเด็กสาวตัวเล็กกระทัดรัด จึงเดินมานั่งข้างกายนาง โดยเว้นระยะห่างสองชือ แล้วเริ่มชวนคุย ฮูหยิน วันนี้เจ้าดูแตกต่างจากปกติเป็นพิเศษ เช่นนั้นหรือเพคะ เพียงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเท่านั้น ไม่สิ ไม่ใช่เป็นเพราะการแต่งตัว เกรงว่าแม้แต่นิสัยของเจ้าก็เปลี่ยนไปด้วย หากเป็นเจ้าในยามปกติ ยามที่อยู่ที่สวนผู้ถีเมื่อครู่ ต้องโต้คารมกับปัญญาชนเหล่านั้นไปแล้ว ทำให้พวกเขามิอาจโต้เถียงได้ แต่เจ้าไม่ได้ทำเช่นนั้น กลับสะบัดแขนเสื้อแล้วเดินจากไป คล้ายเจ้าไม่สนใจคำวิจารณ์ที่พวกเขามีต่อตัวเจ้า กลับทำตามอำเภอใจ กวนซูอี้ปลายตามองเขาแวบหนึ่งอย่างแปลกใจ เลิกคิ้วกล่าวว่าใช่หม่อมฉันคิดจะเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต โดยไม่ต้องรู้สึกคับแค้นใจเช่นนั้นอีก ไม่ได้หรือเพคะ ได้ มีเราคอยหนุนหลังเจ้า เจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ อยากพูดอะไรก็ได้ที่อยากจะพูด อยากได้บางสิ่งบางอย่าง แม้จะเป็นของมีค่าหายาก ขอเพียงบอกเรา เราจะส่งให้ถึงมือของเจ้า หรือเป็นเพราะมีเราแล้ว เจ้าถึงได้เปลี่ยนไป ฮูหยิน เราเข้าใจเช่นนี้จะได้หรือไม่ หัวเสิงเจ๋อ เอ็นตัวไปข้างหน้า จ้องนางด้วยสายตาคมกริบ กวนสู่อี้พูดไม่ออก นางไม่ได้หลบสายตาของเขา ขณะเดียวกันก็มองเข้าไปในดวงตาของเขา จู่ๆก็หัวเราะเบาๆ ที่ฝ่าบาทตรัสมานั้นทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้อง สาเหตุที่หม่อมฉันเปลี่ยนไปเป็นเพราะหม่อมฉันอยากเปลี่ยนเอง แต่คนที่มอบความกล้าให้หม่อมฉันเปลี่ยนแปลงตนเองนั้น หม่อมฉันยอมรับว่าเป็นเพราะฝ่าบาทจริงๆ ยามที่หม่อมฉันไม่ทันตั้งตัวต่อเบื้องพระพักตร์หม่อมฉันได้ถอดความจอมปลอมทิ้งทั้งหมด คืนความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ที่โอบอ้อมอารีใจดีมีเมตตา และได้เดินออกนอกเส้นทางมากขึ้น สิ่งที่อยากทำแต่ไม่กล้าทำ สิ่งที่อยากพูดแต่ไม่กล้าพูด ต่อเบื้องพระพักตร์หม่อมฉันสามารถทำและพูดได้โดยไม่ต้องกังวล เพราะหม่อมฉันรู้ว่าใต้หล้านี้ มีเพียงท่านที่ไม่รู้สึกว่าแปลก น่ากลัว แม้แต่คนในครอบครัวของหม่อมฉันก็ยังยอมรับตัวตนที่แท้จริงที่สุดของหม่อมฉันไม่ได้เพคะ ลมหายใจของฮั่วเซิงเจ๋อหยุดชะงัก น้ำเสียงตื่นเต้น เช่นนั้นเรานับเป็นอะไรสำหรับฮูหยินหรือ สหายคนหนึ่งกระมัง กวนซูอี้ตอบอย่างไม่มั่นใจ ไม่ เราไม่อยากเป็นสหายของเจ้า เราอยากเป็นสามีของเจ้า ฮูหยิน เจ้าอย่าได้หนีความรู้สึกของพวกเราสองคน นี่เป็นสิ่งดี คำพูดของเจ้าในวันนี้ เราเชื่อว่าอีกไม่นาน เจ้าจะต้องยอมรับเราทั้งหัวใจเป็นแน่ ฮูหยิน เราชอบการเปลี่ยนแปลงของเจ้า ฮั่วเซิงเจ๋อหัวเราะเสียงสดใส หัวใจเปี่ยมไปด้วยความดีใจที่ใกล้จะสมปรารถนา กวนซูอี้เอนไปด้านหลัง กล่าวอย่างใจเย็นว่า หม่อมฉันเพียงแต่กล้ามองตนเอง ยอมรับตนเองอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้นเพคะ นี่ยังไม่เป็นการบอกฝ่าบาทอย่างชัดเจนอีกหรือ หม่อมฉันไม่มีทางแต่งเข้าวังหลวงแล้วไปทะเลาะตบตีกับหญิงงามสามพันนางหรอก เพียงดูแลตระกูลเจ้าตระกูลเดียวยังทำให้หม่อมฉันเหนื่อยล้า นับประสาอะไรกับสามวังหกตำหนักเล่า ความสัมพันธ์ของพวกเราให้จบเพียงเท่านี้ดีหรือไม่เพคะ ไม่ดีฮูหยินเจ้าต้องแต่งงานกับเรา เรื่องอื่นไม่จำเป็นต้องกังวล ฮั่วเซิงเจ๋อเผยความเผด็จการออกมา จู่ๆนกขุนทองที่เขาตามหาอยู่เป็นนาน ก็บินลงมาจากท้องฟ้า ทันทีที่เจ้านายคลายเชือกที่มัดปากออก ก็ส่งเสียงว่า ฮูหยินแต่งงานกับเรา ฮูหยินแต่งงานกับเรา กวนซูอี้ถูกท่าทางใช้อำนาจบาดใหญ่ของฮั่วเซิงเจ๋อและสัตว์เลี้ยงคู่นี้ทำให้โมโห อารมณ์ที่อยากพูดคุยอย่างเปิดอกก็ลดลง นางล้วงข้าวเปลือกหลายเมล็ดออกมาจากถุงหอม แล้วโยนออกไปไกลๆ ไปได้แล้ว นกขุนทองรีบไล่ตามข้าวเปลือกไป หลังจากลงมาที่พื้น ก็ได้ยินเสียงจิกกินอาหารดังป๊อกป๊อก แล้วไม่ส่งเสียงเจียวจ้าวแม้แต่ครึ่งประโยค ฮัวเสิงเจ๋อมองนางยิ้มยิ้มถอนหายใจกล่าวว่าหูหยินความจริงเจ้ารู้มาโดยตลอดว่าตนเพียงแต่ดื้อรั้นเท่านั้นผลสุดท้ายจะจบลงอยู่สองอย่างหนึ่งเจ้าเต็มใจจะแต่งงานกับเราสองเจ้าไม่เต็มใจจะแต่งงานกับเราแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบใดเจ้าก็ต้องแต่งงานกับเราอยู่ดี <laughs> ฮ่องเต้น่ารักนะเพื่อนๆอะไรค่ะกวนซูอี้แก้สายคาดเอวถอดเสื้อคลุมออกแล้วโยนใส่หน้าเขากล่าวเสียงเย็นชาว่าเช่นนั้นหรือเพคะ บางทีอาจจะมีตอนจบแบบอื่นนั่นก็คือหม่อมฉันปลงผมบวชเป็นแม่ชีที่อารามชิงอินที่อยู่ห่างจากที่เนี่ยสิบลี้ทำให้ฝ่าบาทไม่สมพระประสงค์ไปชั่วพระชนชีพท่านมิอาจใช้กำลังบังคับให้แม่ชีคนหนึ่งแต่งงานได้และมิอาจทำให้เส้นผมของนางกลับคืนสู่สภาพเดิมภายในชั่วข้ามคืนกระมังเพคะ สิ่งที่ฝ่าบาทตรัสถูกต้องสาเหตุที่หม่อมฉันกล้ากำเริบเสบสารถึงเพียงนี้ล้วนเป็นความมั่นใจที่ท่านพระราชทานหากท่านทรงมีความสามารถก็ลักพาตัวหม่อมฉันไปยามนี้ได้เลยเพคะฮัวเสิงเจ๋อเอาเสื้อคลุมออกจากศีรษะพูดกับกวนซูอี้ที่หันหลังเดินจากไปอย่างรวดเร็วว่าหูหยินไม่ใช่เพราะเราไม่มีความสามารถแต่เป็นเพราะเราต้องคำนึงถึงชื่อเสียงของเจ้า เจ้าไม่ใส่ใจว่าผู้อื่นจะมองเจ้าอย่างไรแต่เราสนหากเจ้าจะออกบวชจริงเราก็เพียงหาข้ออ้างปิดอารามชิงอินซะแล้วสั่งให้แม่ชีทั้งหลายสึกเจ้าดูสิเรามีวิธีการรับมือกับเจ้าเพียงแต่มิกล้าลงมือเท่านั้นกวนซูอี้ชะงักฝีเท้าหันกลับมามองฮั่วเซิงเจ๋ออย่างลึกซึ้งแวบหนึ่งก่อนเดินจากไปอย่างใจลอยคนเดินจากไปไกลแล้วแต่กลิ่นหอมเข้มข้นกลับยังติดอยู่ที่เสื้อคลุม ฮั่วเซิงเจ๋อทนให้กลิ่นหอมถูกลมทะเลสาบพัดไปไม่ได้จึงม้วนเป็นก้อนแล้วถือไว้ในมือเดินได้ครึ่งทางก็เปลี่ยนใจสวมเสื้อคลุมเช่นนี้แล้วกลิ่นของฮูหยินจะได้ติดที่กายของเราเหมือนว่าเป็นภาพลวงตาที่ได้โอบกอดเพียงพอที่จะปลอบประโลมจิตวิญญาณแห่งความปรารถนาของเรา กวนซูอี้ค่อยๆเดินวนอยู่ในป่าไผ่ของสวนด้านนอกสองรอบเมื่อรู้สึกว่างานเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้เริ่มแล้วจึงค่อยเดินเข้าไปในสวนผู้ถี ชายหนุ่มหญิงสาวที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ถอยไปที่มุมตรงกลางวางตั่งและเบาะนั่งไว้มากมายเตรียมไว้สำหรับผู้มีชื่อเสียงแห่งยุคอย่างกวนฉีกวนกวนหวินฉีไต้ซือเฉียนกวงหรือแม้กระทั่งฉีกวงจือที่ถูกจัดอยู่ในอันดับด้วยดูท่าผลงานการรวบรวมอรรถาธิบายจะเป็นสิ่งที่ช่วยพลิกสถานการณ์ของเขาอย่างแท้จริงหลังจากการสอบเคอจีครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะมีปัญญาชนมากน้อยเพียงใดที่ขอเป็นศิษย์ของเขาเมื่อถึงเวลานั้นชื่อเสียงและผลประโยชน์ก็จะวิ่งเข้ามาหาจากนั้นก็จะได้เป็นขุนนางสมปรารถนาระหว่างคุ้นคิดกวนซูอี้ค่อยๆสาวเท้าเดินเข้าไปเห็นผู้คนที่อยู่ข้างในหันมามองนางแววตาเต็มไปด้วยความเย้ยหยันก่อนหน้านี้ที่สวนผู้ถีกวนซูอี้พูดไว้ว่าจะเอาคำพูดขอโทษอาจารย์หลี่กลับคืนมาแทนท่านปู่กับท่านพ่อคำพูดนี้ย่อมต้องมีคนนำไปบอกต่อผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นแน่ในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้จัดงานเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้หลี่เฟิงหมิงแทบอยากจะไล่นางออกไปแต่ติดที่ชื่อเสียงและบารมีของตระกูลกวนจึงได้แต่พยายามอดกลั้นเอาไว้กวนฉีกวงกับกวนอิ่นฉีกล่าวขอขมาครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยท่าทางเคารพนบนอบถูกเขาเยาะเย้ยถากถางครู่หนึ่งในที่สุดเรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมาฉากนี้ย่อมอยู่ในสายตาของผู้เข้าร่วมงานทำให้คิดว่าบุตรีตระกูลกวนเป็นคนกำเริบเสบสารถือดีไร้คุณธรรมไร้มารยาทกวนซูอี้มีหรือจะคิดไม่ได้ว่าหลี่เฟิงหมิงจะเอาถ้อยคำและการกระทำของนางมากดข่มท่านปู่กับท่านพ่ออย่างไรก็ตามการแสดงการอ่อนข้อก็เป็นเพียงเรื่องชั่วคราวเท่านั้นรอให้ความจริงเปิดเผยแล้วชื่อเสียงความมีเมตตามีคุณธรรมและความใจกว้างของตระกูลกวนก็จะขจรขจายไปไกลนางไม่สนว่าผู้อื่นจะวิจารณ์ตนอย่างไรแต่กลับมิอาจไม่สนใจว่าผู้อื่นจะวิจารณ์ตระกูลกวนอย่างไรนางประสานมือคำนับท่านปู่กับท่านพ่อจากที่ไกลๆจากนั้นเดินไปนั่งที่ที่ว่างหลี่เฟิงหมิงวางถ้วยน้ำชาลงยิ้มเยาะว่าไร้ทั้งคุณธรรมไร้ทั้งมารยาทยังกล้าโผล่หน้ามาที่นี่กวนฉีกวงลูบหนวดเครากล่าวว่าเด็กอายุยังน้อยทั้งยังเป็นสตรีนางหนึ่งท่านหลี่มีคุณธรรมบารมีสูงส่งใหญ่ต้องถือสานางด้วยหลี่เฟิงหมิงยกพู่กันขึ้นมาขณะเขียนก็กล่าวว่าเป็นเพราะอายุยังน้อยยิ่งสมควรอบรมสั่งสอนให้ดี ตระกูลกวนเป็นตัวแทนของผู้มีการศึกษาและนักอักษรศาสตร์ที่มีชื่อเสียง หรือจะไม่รู้ว่าอาจารย์สองคำนี้จะต้องให้ความเคารพเลื่อมใส ลบหลู่อาจารย์เท่ากับลบหลู่บิดา นับเป็นการเนรคุณ เพียงหนึ่งเคอบทประพันธ์ที่ชื่อว่าอาจารย์ ก็เขียนเสร็จสดสดร้อนๆ เขาโครงความคิดประณีตงดงามภาษาสละสลวย ตำหนิติเตียนความดูดีเพียงเปลือกนอก และกระแสนิยมที่ไม่ดีของการเข้าใจว่าสิ่งที่เรียนรู้จากอาจารย์เป็นเรื่องอับอายกับลบหลู่อาจารย์ แล้วส่งให้ทุกคนอ่าน ได้ยินเสียงอุทานด้วยความชื่นชม กวนฉีกวงกับกวนอินฉี ยิ้มบาง มั่นคง ดุจเขาไทซัน ไม่โกรธที่แก้วตาดวงใจโดนต่อว่าต่อขาน เพียงรอให้บทประพันธ์นี้ถูกส่งต่อจนทั่วเงียบๆ กล่าวได้ว่าเป็นการกระทำที่ใจกว้าง หลี่เฟิงหมิงหลับตาแซงหลับ ขยับลูกประคำ วางท่าเป็นผู้สูงส่ง เจ้าหวังซูในฐานะศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้โดยตรง ย่อมต้องนั่งอยู่ด้านหลังของเขา บทประพันธ์ร้อยแก้วที่เขียนได้อย่างไพเราะ มีสีสันและแฝงความในอย่างลึกซึ้งนี้ ทำให้เจ้าหวังซูสะเทือนใจ รู้สึกว่ามารดาทำถูกต้องแล้ว การได้เป็นศิษย์อาจารย์หลี่ยิ่งทำให้มีอนาคต เห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้กวนซูอี้ทำร้ายเขา ในที่สุดบทประพันธ์ก็ส่งไปถึงวงนอกสุด บัณฑิตที่นั่งข้างกวนซูอี้ เดิมคิดจะนำไปให้อาจารย์หลี่ด้วยตนเอง แต่กลับได้ยินนางกล่าวเนิบช้าว่า ข้ายังไม่ได้อ่านเลย เจ้าจะอ่านด้วยหรือ บัณฑิตถูกความหน้าหนาไร้ยางอายของนางยับยั้งไว้หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นป่านเนี้ยคงได้แต่หลบหนีด้วยความอับอายจนแทบอยากเอาหน้าแทรกแผ่นดินหนีไปนานแล้ว คิดไม่ถึงว่านางจะกล้านั่งอยู่ที่นี่ยังไม่สะทกสะท้าน ไม่แสดงสีหน้าใดๆ ยิ่งกว่านั้นยังรับบทประพันธ์มาอ่านอย่างละเอียด เล่ากับว่าเรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวข้องกับนางก็ไม่ปาน นางทำได้อย่างไร น่ากลัวว่าแม้แต่พวกอันธพาลยังไม่มีความสามารถเช่นนี้เลย ให้นางดูจะได้ให้นางเรียนรู้ หลี่เฟิงหมิงกล่าวเสียงสูง บัณฑิตรีบยื่นบทประพันธ์ให้ ซ้ำยังมองนางด้วยความเหยียดหยาม หลังจากกวนซูอี้รับบทประพันธ์มาแล้ว ก็มีคนผู้หนึ่งเดินเข้ามาในสวนช้าๆ แล้วได้รับความสนใจจากทุกคน เพียงเพราะเขามีรูปร่างสูงใหญ่คิ้วหนา ดวงตาสีดำเจือฟ้าลึกล้ำ อย่างที่เล่าลือกันว่าเป็นฮ่องเต้เสิงหยวนที่ปลอมตัวเป็นสามัญชน ทว่าไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปพูดคุยด้วย เพราะเกรงว่าจะเป็นการล่วงเกิน จึงได้แต่แซงไม่รู้ บุรุษผู้นั้นดึงเบาะนั่งมาใบหนึ่งตามใจ จากนั้นก็นั่งติดกับบุตรีตระกูลกวน แล้วโน้มตัวเข้าไปอ่านต้นฉบับกับนาง ด้วยท่าทางที่เป็นธรรมชาติยิ่ง ภายในสวนเกิดความเงียบงันชั่วขณะ กลับเป็นไต้ซือเฉียนกวงที่นิ่งเงียบมาโดยตลอด เปิดปากกล่าวว่า ถึงเวลาแล้ว บัณฑิตทุกท่านสามารถเขียนบทประพันธ์ที่เกี่ยวกับสี่ตำราหายาก แม้ข้าจะไม่มีความสามารถ แต่ยินดีหารือกับทุกท่าน บางทีอาจช่วยด้านความคิดของวิถีการศึกษา ความสับสนทางวิชาความรู้ได้ นี่คือการเลียนแบบการสอบเคอจี นับเป็นการช่วยเหลืออย่างยิ่งสำหรับการทดสอบตนเอง และหยั่งเชิงผู้อื่น มิหนำซ้ำยังได้รับการชี้แนะจากอาจารย์ที่มีชื่อเสียง นับว่าได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง บัณฑิตทั้งหลายย่อมต้องตื่นเต้นดีใจ ค่อยๆยกพู่กันขึ้นเขียนแสดงความคิดเห็นของตนเอง แม้แต่สตรีที่เชี่ยวชาญการประพันธ์ก็ให้ความสนใจด้วย ร้องขอเครื่องเขียนล้ำค่าทั้งสี่จากหลวงจีน เพราะอยากลองดู ฉีหย่าเหยียนขยับพู่กันและวางเค้าโครง เพราะมีแผนในใจเอาไว้แล้ว ฮัวเสิงเจอขยับเข้าไปอ่านต้นฉบับ ส่ายหน้ากล่าวว่าหลี่เฟิงหมิงผู้นี้มีความสามารถอยู่หลายส่วน ช่างน่าเสียดาย หากเขาไม่ดื่มสุรา หัวสมองก็นับว่าใช้การได้ กวนซูอี้ยื่นต้นฉบับออกไปหัวเราะเบาๆ ฝ่าบาททรงรอดูเถิด หม่อมฉันจะให้ท่านได้ทอดพระเนตร เรื่องสนุกเรื่องหนึ่ง ฮัวเสิงเจ๋อชื่นชอบท่าทางเจ้าเล่ห์ของนางอย่างยิ่ง กล่าวอย่างเอาใจว่า แม้ฮูหยินจะโกรธง่าย แต่กลับหายเร็ว ยามเนี้ยไม่โกรธเราแล้วใช่หรือไม่ เนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบในตัวฮูหยินที่สุดเลย เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮองเต้มาเพื่อจีบหญิงนะคะเพื่อนๆ อืม เอาละค่ะ ส่วนนางเอกของเรามาเพื่อเอาคืนนะคะ อาจารย์หลี่เฟิงหมิงนี่แหละ เดี๋ยวจะต้องมีเรื่องราวสนุกๆเกิดขึ้นแน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ